The Secret YouTube Channel Day 31 สอนการอัปโหลดวิดีโอบนสมาร์ทโฟนเวอร์ชั่น 1000 Subscribe ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมง ผมพายนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานโหมด 1000 Subscribe นะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนั่นเอง โอเค ขั้นแรกนะครับก็เปิดหน้า YouTube Channel ของเพื่อนๆนะครับ ที่มีคนติดตาม 1,000 คนขึ้นไปนะครับ กดที่ตัวรูปวิดีโอขวามือบนนะครับ จะมีเมนู Pop up ด้านล่างจอนะครับ 3 เมนูก็คือ อันแรกวิดีโอ ที่ 2 ก็คือไลฟ์สดนะครับ อันที่ 3 คือโพสต์นั่นเองสำหรับ 1,000 Subscribe Upper ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้จะสามารถโพสต์ข้อความนะครับ ให้กับแฟนๆนะจ๊ะ แล้วก็จะโพสต์นะครับโพลได้ด้วยว่ายกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น พิมพ์ไว้ครับว่าคลิปที่แล้วมานะครับ มีความน่าสนใจยังไงบ้าง ก็พิมพ์ช้อยเข้าไปให้เขากดโพลนะครับ ก็ตามนี้นะจ๊ะ อันต่อมานะครับ ที่เป็นรูปภาพนะครับ เราก็สามารถใส่รูปภาพไปได้นั่นเอง โอเค ก็เลือกรูปไปนะครับยกตัวอย่างนะ ใส่รูปเข้าไปนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ เราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ด้วยนะครับ แต่รูปนี้มันเป็น1ต่อ1ก็เลยไม่สามารถขยื่นได้นั่นเอง หรือนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนรูปดูนะ กดกากบาททิ้งไปนะครับ แล้วก็เลือกรูป ลองดูสักหน่อย เทสเลยครับ ส่วนมากในรูปในโฟลเดอร์ผมมันจะเป็น1ต่อ1หมดเลย <laughs> อันนี้แล้วกัน นะครับ นี่ก็น่าจะตอนสมัย โอ้โห นานแล้ว นี่ครับ เนี่ยกดเปลี่ยนตำแหน่งได้ครับสำหรับรูปที่มีความยาวมากๆนะครับ นี่ครับ ตอนนั้นได้เท่าไหร่เนี่ย 182 ชั่วโมง เขาก็ส่งใบมาด้วยเนาะ <laughs> เสร็จแล้วเราก็ปรับได้ครับเช่นตรงนี้กดบันทึกไปนะครับ เราก็กดพิมพ์ข้อความจากนั้นก็โพสต์ได้เลยนะจ๊ะ โอเค ถ้าไม่ต้องการโพสต์ก็กดกากบาทซ้ายบนนะครับ แล้วก็กดปุ่มคำว่ายกเลิกไปนั่นเอง แล้วก็เราสามารถไปดูที่แถบชุมชนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ พอเราโพสต์ไว้นะครับ ก็จะมีขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ซึ่ง option พิเศษใน PC นะครับ ย้อนไปดูคลิปที่ ตอง1นะครับ หรือ 111 นะฮะ ก็จะมีสอนไว้นะครับว่าใช้งานโหมดชุมชนยังไงนะครับ มันสามารถดึงคลิปที่เรา ลงใน ช่องนะครับ มาโพสต์ได้เลยนั่นเอง โอเค มาดูกันอัปโหลดวิดีโอกันนะครับว่ามีอะไรแตกต่างไหม ก็กดที่วิดีโอนะครับ แล้วก็กดวิดีโอไป โอเค มาดูกันครับ อัปโหลดเลยสดๆครับ ล่าสุดนะครับ ของเวอร์ชั่น 2020 นะครับ จะมีเรื่องกฎหมายเด็กนะครับ หรือย่อด้วยคำว่าคอปป้านั่นเอง นะครับ เพื่อนๆต้องไปตั้งค่าใน ตัว YouTube Studio นะครับ ใน PC หรือมือถือก็ได้ครับ ก็มีคลิปสอนอยู่ขวามือบนนะครับ เป็นรูปตัว i จะมี playlist สอน YouTube นะครับ ไปเรียนกันได้เลยนะจ๊ะ โอเค ก็ใส่ชื่อนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ เพิ่งอัพไปนะฮะ แล้วก็ใส่คำอธิบายเดี๋ยวค่อยไปแก้ในคอม <laughs> เพราะว่า ข้อความเยอะมากนะฮะ ตรงนี้ก็ดูเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ พวกคำอธิบายต่างๆ ซึ่ง ต้องไปแก้ใน YouTube Studio นะครับ ใน YouTube นะครับแอปพลิเคชันมันจะใส่ได้แค่นี้เองนะ นะจ๊ะ ก็กดอัปโหลดไปเลยครับ ไม่ต้องคิดเยอะฮะ ค่อยไปตั้งกันทีหลังนะครับ ซึ่งคลิปที่อัพอยู่นี่ก็เป็นคลิปที่ 128 แล้วก็ คลิปที่กำลังอัดอยู่นี่ก็เป็นคลิปที่ 129 นั่นเอง โอเค ก็อัปโหลดนะครับ รอไปฮะ นี่ครับ เดี๋ยวก็เลื่อนไปให้ดูครับ คลิปที่ตอง1นะฮะ นี่ครับ เป็นคลิปที่ 25 ในการสอน การ สร้างช่อง YouTube นะครับ ไปเรียนกันได้นะจ๊ะ ฟรีฟรีโอเค นี่ครับ ผมก็เรียงมาเรื่อยๆครับ ซีรีส์ต่อมาครับก็คือซีรีส์นะครับ The Success YouTube Creator Academy นะครับ สอน เบื้องต้นนะครับ เป็นการทำข้อสอบ YouTube นะจ๊ะ ก็ไล่ทำมันอยู่ครับ โอเค จบแล้วครับในการอัปโหลด ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆครับเยอะแยะมากมายก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ฝันดีครับผม